ขาขายังนะขาโต๊ะบ่
ขาตั้ง
ขาตั้งขาตั้งตั้งตั้งม้าไอ้บ่เอิ้นน่ะ
ตั้งมา
เป็นม้าไอ้เนาะ
มันก็ไปแนวโอเคกูเองก็อย่า
กึกึกึ กึไปเอากระต้าสบู่เนี่ยบ่แม่น เอานะ อ่ะรับกันจักบะ เอาค่อยต่อก็ได้อะ
โซเนาะ
ต่อบ่เป็นเนาะ สบายดีพี่น้องที่อีกรอบเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
อันนี้ ขาขายังนะขาโต๊ะบ่
ขาตั้ง
ขาตั้งขาตั้งตั้งตั้งม้าไอ้บ่เอิ้นน่ะ
ตั้งมา
เป็นม้าไอ้เนาะ
โดย
ม้าเนี่ยเนี่ยก็เลย แล้วเอิ้นบ่คือกันเนาะแต่ละแต่ละคนแต่ละบ้านพี่น้อง ไป เดี๋ยว มึง มึงคือง่ายแต่บ่ได้ง่ายเนาะ เฮ็ดโต๊ะนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยแต่ไปเฮ็ดมันง่ายอยู่ว่ะเฮาไปลงมือเฮ็ด เพิ่นได้หยังนี่
ชิว
ซิวบ่ ซิวน้อยกว่านี้บ่แม่นบ่ นี่ชิว
ชิวซิวภาษาภาษาใจเนาะ
แม่น โต๊ะเฮ็ดตั้ง
ชิวซิวบ่ได้เอาชิว
แม่น
เงี้ย
เพียงไว้อ่ะนี่ มันมันจะเขียวเสียนี่แท้
เออเออยำเอา
ฮะแล้วค่อย
เจ้าขายำเอา
ผ่านยำเนาะ ไม่สนต้องยำทีที่บ่ เกิดคู่ อืมเมื่อหาคู่แม่นบ่บัดนี้ เมื่อหาคู่แล้วเนาะ
ป่วยโรงงานเนาะ
ฮะ ลูกบัด ลูกงานบ่บ่ อืมเอออันนี้เมื่อหาคู่เนาะ
Kena kata ke nemu saya juga.
คู่ ครบบ่ ครบกินเดือมอีก
ครบสีจังน้อยมันสีใหม่เป็นเปลี่ยน
อืม
เอาครบกับเพื่อน
แน่ เซ็ตโคโล
หมดแล้วแล้ว
ลากยังดี
อันที่ผมห้องไว้
ไทยรัฐไปยัก
เขาครบได้
ยังไฟฟ้ารับบ่
ไม่ได้ดับได้เลย
มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำครบ มันหันเมื่อ
หือ
ครบตัวใบตัวใบมันหักมันเปลี่ยน
เอา มา เรื่องตอนจบว่ะ
ตั้ง
ตัง
เป็นเศษตั้งไว้นั่งในจุด เออว่าให้ทุกท่านนั่งได้นั่งท่า
วางรอ
มือขวา แม่
ว่าถ่ายเครื่องรุดไปจัก
นี่แม่เป็ดเอ้ยใช้รถป่ะ ไฟดับป่ะ
มันครบไปแล้วเพราะว่ามันปัดต้นมันขาดคนไทย
อ๋อมีสองมีสองตัว มีสองตัว
กลับแล้วฉันเนาะพอดีทั้งไงเราก็ได้ระวังรอ
นี่
ในระหว่างรอก็เลย
คนละตัว
ว่างๆเฮ็ดโต๊ะให้น้องคนก้อนว่าฉันพอดีไม่ชวนที่เรือเนี่ยพี่น้อง
เอ๊ะ นี่นะ
เออ นั่งจังสันมั้ง
แม่ เอามันมันก็สิมาแนวนี้นะนี่นะนี่องศาไปเลย
แม่น ประมาณนั้น
จะแหก
เฮ้ยสังเกต เออสังเกตตัว
หนาวว่ะติ
ฮะ
พออยู่ว่าใช่พวกไม้พวกตอก
มันก็ไปไว้กรอบแล้วมันก็
เศษไม้เศษหยังได้อยู่
ละเกียงกอง
ลำเจ้าโอเคอันกบาน
วางเงิน
ตอนนั้นข่อยยังหาชิปหาชิปอยู่ข่อยยังบอกอยู่ ได้ได้บ่เฮ็ดหยังก็ยาก ย่านย่าน
ครูครู
มาคืน
มีพระห้าสิบ
เอ้าเจ้าของผู้เพิ่น พาไม้มาให้เดี๋ยวเปลี่ยนนั่นดิ
โอ้ยเป็นบ่คืนเนาะบ่เอาแล้ว
เอ้ยจะเอาละ
เอาเพิ่นเอาเพิ่นก็แก้เมื่อนะ
มันหวาเนาะ
เพิ่นก็ฮู้อยู่
เพราะฉะนั้นแหละบ่ นะ
น้อยดีไปตัดเชือกไปทิ้ง
ผู้ใดสิไปตัด
อ้าวก็จะสิหลักเลยตันอันนั้นก็เข้าได้เฉย
บ่ได้บ่ มัน
ตัดจะเข้าก็ได้
จำจำบ่จอ
ตัด
อ๋อ
โอ้โหเว้นอยู่ตัดเชือกได้ที่เข้าได้ด้วย เว้นบอกก่อนสองตัวผู้ บ่ได้ นี่คือเป็นนั่นเด้อพี่น้อง พอต้นเชือกใหม่อันหนึ่งสามสิบ
มันบ่ทึกกันนะ
โอ้ย
เบิ่งซะก่อน
โอ้เขาว่ากับข้างกับหน้ากับหลังที่อาจว่าอยู่แล้ว ไปพุ่นป่ะ เออไปพุ่นโอ้ย
มันลงขู่ยังบ่พาปากเบิ่งก่อนนะ
ก็ เดี๋ยว
ยังบ่ทันปาก
นั่นแหละ
จับเต่าลงเห็นแล้วเต่าทางนี้ลง
ฮะ
นั่นก็ได้แต่ต้องต้องขีดแค่ยังเป็นรู
กลมมาไป
กว้างกว้างกว้างยังเม็ด ความกว้าง
ยังบ่ฮู้เลย
ความยาว
ยาวประมาณ
แล้วจะไม่เต้นจนเรือนั้นเนาะ เสร็จนั่นเนาะ
แผ่นสองแผ่น สองหรือแผ่นหนึ่ง
ใครใครกลัวสิป้าไว้ชื่อหรอ
ยิงแผ่นหนึ่งแผ่นแผ่นหนักแผ่นหนึ่ง
อ๋อ
เออมันก็ถือตอนปีนมันเป็นหน้าหลัง กลับลง
ซอซอเสีย ซอเสียดีบาทนี้อ่ะ เอออันนี้แหละซอเสียแหละนี่แหละ ซอเสียจิตเออเนี่ย ยายจืดนะซอเสียซอเสียดีเลยหาซออยู่
ว่า
เดี๋ยวแชงเตียบเตียบสิ โอเค
หาซอยซอเสียซอเสียแท้
ตันตันตัน
เออ
นี่เอาพวก พักแน่นี้จ้ะ
ทำไหม
ตอกได้บ่เนี่ย
เกี่ยงครับบ่
ฮะ
ก็ว่าก็ว่าประกบกันให้มันแจบมันออกล้างออก ประกบกันหมดก่อนให้มันเข้ากับแป้งกับมันเข้ากัน
เดี๋ยวพักมานั่งเนาะ
เจ็บปั่นยืดแล้วประตูนว่ะ
เดี๋ยวปันอื่นยืนเนาะ
แม่นประตูนแล้วมักว่าแปะ
แล้วมักว่า
เจ็บแม่มหมดแล้วว่ะ
เอา ขโมยซีนประตูนมาเลย
แม่น
เจ็บเป็นหนึ่งยืน
ยืน
จังว่า ยังโมโหจัง
ตอกได้บ่เนี่ย
เขามันแจบต้อง
เจ็บแล้วนี่ชุดตัวนี้เหรอวะ
นั่นแหละ
มาสียำเป็น
ฮะ
มันก็ไปแนวเกี่ยวกูเองก็อย่า
กึกกึกกึก กึกไปเอากระต้าสบู่เนี่ยโมแม่น
เอาจังคนนั้นอาบน้ำอาบน้ำแล้ว
เอา เอาคู่อ่ะนะ คู่กับเต้กระปูเนี่ย ไหนพี่บอก
เออกูใจ
เออกูได้จะขายมึง
แล้ว
เย็นได้ไหม
ตะปูยัง
โอ้ยไม่
ปูแปดบ่
ตายยังบาดนี่
โอ้ยโอ้
แปดจากกายมันสอด
ย
ครับเราไปยัง
สักแง่ดีนี่ อืมมัน
เอาเอาตั้งแต่เขาใน
คิดไปให้คืนเท่าไหร่น่ะ
เอาเส้นต่อว่าพี่ ไหนไว้เนาะ
ตา ตาชอบเพ่งเถอะ คิดไหมบ่ วัดแท้ๆวัดแท้ๆ เออ อืม
นี่ไม่นี่นี่
อ๋อยาวกันเลย
ถามมาแต่อีกหน่อย ก็แหละก็ตะวันก็ลาวได้ก็เงียบ
เอาเอาเอาปิ่นเขาในหน่อยแต่ว่า ปิ่นเขาพืชเนาะ
ได้ ก็ได้อยู่แล้ว
เขาว่า เดี๋ยว จะมาฮักออกวะ
เออมันเกียร์ตัดหนอกครับทบมาได้แหละมันตัดหนอมละ
อืม
ออกตัด
ใกล้ใกล้จะได้หกแล้ว
หึ โอเคมันหน่อยเว้ย
เบิดพอดีป่ะ
ฮะ
หกกายอีกกันแปดแต่มันสองเท่ายังหกยังเหลืออยู่มันมีสี่เส้นนั่น มันประกบมันมีแต่สี่มันยังเหลือสองเส้น
เงินปะ ถูกปะ
แปดนั่นเหรอ
เจ็ดหกเลย
แปด
นี่แหละ
นี่บ่หก
ฮะ
นี่หก
เอายังไง
เชื่อ
หก
โอ้ยไม่เลยละยาเอ้ย
เอาแปดนะเจ้านะ
อันนี้ใช่
เต็มลอยเลย
แปดอะไรนะ
เอ้ามันคือมาทำกันใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่
เออ
อายัง
นี่ผู้หานี่
อาเกีย เชียนหายยังเกิดได้
ฮะ
หามันนี่
ในยังปืดได้
เห็นว่ามี
หกอย่างเดียว
ผมชัว หกหกครึ่ง
กูหามันไม่
ปะดังเลย
เจ็ดครึ่ง
มันตัวป้อมเลยครับ
แปดแปดครึ่ง
ตอนยาวมัน
เออแต่จะปูธงเดียวกันเนาะ
โอ้ทกยาบะบะเลยเอาคุย
นี่จะปูนพอดีกับ กูหา
มันหนักหน่อยพ่นน่ะ
ฮะ
หนักหน่อยพ่นน่ะ
ตอนนั้นมันเหลือมันกระบกระบสอด
ได้เหลี่ยมมาปะ ได้เหลี่ยมมาปะ
สองเหลี่ยมสามเหลี่ยมพอดี
นายเชื่อเชกเกได้เชื่อ
มันเหลือมันเหลือมันบทบไปตัดถึงมัน
ตามใจไป กอกกังนะปลาย มันก็เคยกูไปมาอยู่ ยาเอ้ย
เรื่องมา
ปั๊บเลย เพราะว่าทำเลย
มีตัวหนึ่งได้หนึ่งมันจะทำขาด
ได้ได้ ได้แล้ว
ธรรมดา
ลองเบิ่งทดสอบ
มามาต่อมามา
ฮะ เดี๋ยวมาพี่กล้องเอา กล้องว่าเลยกา
ที่ได้เอิดเอาเนาะ
เป็นเออ
ใครอยู่บนคอกระป๋องเอา ไอ้คอกระป๋องเอาที่พอแห้งอยู่คิดคิดคิดหนัก เราบ่คิดจะซื้อสินให้ลุงงานหรอ
อะไร
ฮะ
ซื้อสินมีก็ฝากเมียดีกว่า
เจะมาฝากเมีย
บ่แล้วลุงงาน บ่ลุงวันแล้ว
โอ้ว่าบ่ เพิ่นมีหลายอยู่ กินนะ เพิ่นบ่ค่อยใช้สินได้อ่านเพิ่นใช้ถุงนะ
สมัยใหม่เนาะ
แม่
ลุงหนวดจะสั่นน้ำลุงงานไหม
ประธานนั้นบ่ถือเนาะตีเงยๆได้มี เนี่ยไปเลย
สั่นน้ำอยู่
มันหลุดแน่ไปเลยบ่ถือเกลือ
เฮ็ดทุกอย่างแม่นอะไร
อืม
อันนี้เราผ้าสั่นสั่น
แล้วตาชโรยเอ้ย
ยาแล้วก็ลองพี่กอมอยู่กัน
อ่ะยำกันบ่
เลย
ยำอีกเนาะ
เลย
ยำกันได้
ขวานนุ่มๆยังงาน
หือ
ขวาน
ควรบ่ เมียเอ้ยเหมือนเมียขอไป ไม่ทนในเพิ่นให้ย้ำทีๆเนาะ ถามว่าเมีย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 ด่าดีๆนี่ให้ ให้ได้อ่ะ
แจ้งแล้ว
มีนะ
การบ่มีเมีย
<laughs> ไม่มี ไม่มี ถ้าเมียด่าจริงๆนี่ให้ได้ได้ป่ะ เมียตามเมียดิ เพิ่นว่าเพิ่นว่าเฒ่าเพิ่นเว้า
ว่าตามผู้เฒ่าคนเนาะ
แม่นเฒ่าเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ย
ผู้เฒ่าหาแนวเว้าลุงหนวดเลย
หึ
ผู้เฒ่าเพิ่นคันหาแนวเว้าว่ะ
หึ
หากเพิ่นเว้าก็แม่นแท้ๆเลยลุงหนวด
แม่น มันมีแต่มีข้อมูลความจริงใดเพิ่นยังเว้า
ดีเด้นี่
นี่ได หื
เอาก็
กล่องอะไร
ต่อหน่อย
อืม
ตัดมันกับเขา
ฮะ
ไม่ตัดแต่คนยังบุเขาคนไม่ถือ
อืมมัน อันนะ มันบ่แม่นอันนั้นเนาะ
เหมือนใบยังเกินอ่ะไม่เผ็ด
บ่แม่นใบหินเพชร
แม่น คนเอาเองคน
ฮัลโหล
ถ้า ถ้าใบเจียหินเพชรอะเนาะ
ไปบ้านตอนนี้ต้นใหญ่ซอยอะไรวะ
สาวผู้ไทยไปซิเลอร์
สาวผู้ไทยไปพี่เด้อบ่ สาวลาวไปทางใดติ
เลย
สาวไทยไปไหนนะพี่วะ
มีเจียลงมาอยู่บ่ บ่ ครบไว้บ่ตะปู
ฮักเอา ฮักได้อยุข่อยฮักอยู่ละ
กับพาฮักฮักเนาะ นี่เกียร์เราไปยมใส่ฮักเอา
ข่อยฮักเอาได้
ลุงอาจบ่มีความสามารถฮักดอกลุงอาจจะ
นี่ฮักฮักเอาทั้งมันฮักเอาได้ ฮักงบไปงบมา ถูกลง ปั๊บ ปั๊บไม่
รับไปเรื่อยนะ มันน้อยมันเขาเลย
อืม
ลายประขาดแห้งเนาะ
หืม
ปรับเลิกลายประขาดแห้ง เช่นภูเขา
ครับ
เลิกไปเลย
เมื่อเมื่อจากนี้มีมีงานเฮ็ดต่อบ่มี มีงานมีหยังอยู่บ่เมื่อ
นี่
มีบ่ อืม
โอเค
เขาเฮ็ดยิงยาวเลยเด้เนาะ
เมื่อผักท้องมือก่อน
พักสองมื้อไปต่องานอีก
ไปนาโพก่อนผักท้องมือก่อน
อืมบ้านนาโพ นาโพตัวไหนน่ะ
นาโพในเจนั่งห้องเลยคิด
เออ เป็นงานเป็นเป็นเฮือนนี่บ่
งานเก่างานแบบ เอาเงินเข้ามาก่อน
<laughs>
ไม่ใช่หนีเขา
เออไปเฮ็ดซะนี่
แม่น
รับเงินมาแล้ว
เราเงินมาแล้ว
มันยังอันนี้คือว่าตัดมัน
จ่ายก่อน ฮะ
ตัดบ่อันนี้
บ่บากบ่ตอกแล้วบ่ ตอกเลยก็ได้จ้ะ
ตกใส่หัวหมดเลย
เออตอกเลยก็ตอกข้างในเอา เดี๋ยวว่าจะทำโผล่มันยังงาม นี่สิตอกอยู่นอก
อ๋อ
ตอกนอกได้นอกใครจะเอากายออกมา
เฮ็ดเฮ็ดทุกอย่างเนาะมีเป็นทุกอย่างนี่โต๊ะก็ได้ เฮ็ดอิหยังก็ได้ สิว่าเกือบครบวงจรอาจจะครบวงจรก็เป็นไปได้ซ่อนซ่อนลูก <laughs>
ตอกไว้บ่ตอกเลยตอกข้างในบ่
ตอกหมูหัก เป็นว่างหมดเลย
โม่ยังจะตอกขวางเลย จะตอกในข้างนอก
ตอกขวางเลยก็ได้
ฮะ
ตอกขวางเลยก็ได้
เออจะตอกเอาในเอานอกเท่านั้น มาเนี่ยเอาบ่เอาเพียงที่เอาเอามาหนึ่งบ่
เก้าเส้น
ถ้าเส้นตอกข้างนอกก็ได้
เออเกิดออกมาสามเซน
ตัดยามได้ถึงตัดขาเลย
แป้น อันนี้แป้นนี่บ่ อืม แป้นนี่พี่น้อง
ตอกแล้วตัดไป
หัวมันไปทำกัน
ไหน ทำช่วย องศามันกระสามัน กันตัวบาท เคลื่อนไม่ได้บ่ ต้องติด เรียงมาถอนดอก ตัดตัดหัวเงาก่อน อย่าถอนอันนี้ก่อนเอามันสึกลงมามันทันใด
โอ้ยถอนมันมันง่าย
มันก็เอี้ยง
ผมถอนถอนโตคอยตอกแล้ว ขอยบ่ได้พับ
ครับ
แม้นข่อยบ่ได้พับถอนง่าย
มันคิดห้อยเก่าคิดเอาห้อยตัวหมูเนี่ยบ่ได้
เย็นเอา อันตีนมัน
ลงบาทเดียวแน่นอนแล้วมันต้องพูดแล้ว หลายล้านอยู่แล้ว
เอาดอกตัวนี้ก่อน ยังสิตัดถิ่น ตัดก่อนเนาะ ทางที่ทุกคนให้ก็ชี้เลย
ต้องเอาตัดน้ำหลัง
มันเสร็จมันเนาะ ความหมายมัน บางหัว
ทีนี้ตัดแล้วนี่ตัดเลย
นี่นะ
ตัดแล้ว
เฮ็ดโต๊ะมาพี่น้องเอ้ย นั่งพักพิง
ขึ้นขึ้นขึ้นลง ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงที่นี่ มันเป็นทางที่
พินกลับมาพี่ผู้เจ้าส่วนให้อ่านว่าพี่ เออแต่ปีนลงมานี่ ความความ เห็นพอก็เห็นลายมันกินนี่นะ แน่นะพอเห็นแล้วตอนสิไปตัดนะ <laughs> พี่น้องเนาะคุณหมดขอจบคลิปปิดคลิปเด้อบัดเนาะทางทางอาทิตย์นี่ก่อนพี่น้องไปเนาะกลับบ้านเดินทางปลอดภัยมื้อแลงเนาะอย่า เด้อดำลาเด้อบัดเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ โดยโดยโดยมีแฮงมาสู่ทุกคนเด้อพี่น้องผมเจอในคลิปหน้า